สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เอ้าคลิปนี้ผมพา <laughs> FC มาดูนะครับ งานเข้าเลยครับผม งานเข้าอีกแล้ว รถดำเรานะครับ คลิปก่อนนั้นเราก็ แหนบหักครับ เปลี่ยนแหนบไปข้างขวา มาคลิปนี้ครับไปวิ่ง ได้ 5-6 เที่ยวครับผม งานช้างเลยครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือกระจุยเลยครับ นี่ หรือกระจุยเลย นะครับ ถอดแล้วครับผม เฟืองท้าย พัง <laughs> สาเหตุที่พังเกิดจากอะไรครับผม ก็เกิดจาก วิ่งดินหนืดๆดินที่ ไม่แข็งครับ แล้วก็ มันเป็นปัญหาครับผม <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็อายุการใช้งานของรถนะครับ มันหลายปีแล้วนะครับ มันก็มีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้งานหนักนะครับ ใช้งานหนัก ตอนนี้ก็ได้ถอดแล้วครับผม <coughs> เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่า มันจะเป็นปัญหาที่ ใหญ่หรือเล็กน้อยหรือว่ายังไงครับผม หรือว่าเฟืองจะแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำการถอด ชุดหัวหมู <laughs> ไม่ใช่ชุดหัวหมูสิก็เลยชุดอะไรอ่ะ พวกชุดบายสีพวก ชุดเฟืองท้ายนะครับ ถอดออกมาแล้ว ดูว่ามัน เสียหายตรงไหนนะครับผม มาดูครับ อะไรเพียบเลยอะไร เดี๋ยวมาดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้มีแตกมีร้าวไหม มาดูครับ ฟันยังโอเคอยู่ครับผม ยังไม่มีแตกครับผม ยังไม่มีแตก แต่ที่แตกก็คือตัวนี้ครับ ที่ไปครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือตัวปัญหาครับผม <laughs> ตัวปัญหาเลยครับ มัน กิน มันปีนกันสึกหมดเลย ก็ <coughs> ต้องเปลี่ยนครับผมต้องเปลี่ยนใหม่ต้องไปซื้ออะไรมานะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าชุดตัวนี้ ก็ยังใช้งานได้ยังโอเคอยู่ครับยังไม่มีการ ลามนะครับลามแต่ว่าขัดขัด ทูๆหน่อยนะครับก็โอเคเลยนะครับผม นะ <coughs> โชคดีครับผมไม่ได้เป็นกับชุดเฟืองใหญ่นะครับ ถ้าเป็นกับชุดตัวนี้น่าจะหลายตังค์นะครับน่าจะหลายตังค์เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะถ้าเป็นชุดตัวนี้นะครับ ใครทราบบอกกันหน่อยนะครับกี่ตังค์ <coughs> ไปหาซื้อแถวไหนดีครับ FC แนะนำกันหน่อย เราจะไปซื้อที่ร้านอะไรเชียงกงดีไหมหรือว่าจะไปซื้อที่ร้านอะไร ทั่วไปเลยนะครับ โอ้โห กินนะเนี่ย สึกหมดแล้วครับผม ชุดเพลาได้สึกหมดแล้ว น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะตัวนี้น่าจะอยู่กับชุดนี้นะครับ นี่ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้ <coughs> นี่ ประมาณนี้ครับ ชุดของเขา <coughs> ตัวนี้เลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยว รีบไปซื้ออะไรครับผมไม่งั้นนี่เสียเวลาครับงานเดิน ตลอดเวลาครับผมช้าไม่ได้นะครับ เอ้าก็ ไม่เป็นไรครับผม ปัญหามีไว้แก้ไขนะครับผมก็ ถอดมาแล้วก็คงจะต้องไปซื้ออะไรมา น่าจะไม่กี่ตังค์ครับผม <coughs> เอาโอเคครับผม เอามาให้ FC ได้ชมครับผม เปลี่ยนชุดตัวนี้เสร็จก็น่าจะใช้งานได้ยาวๆครับผมมันหลายปีแล้วมันมากับรถหลายปีแล้ว <coughs> เรื่องของความสึกหรอ ของรถนะครับ แต่ชุดเพลาเฟืองท้ายนี่ยังแข็งแรงอยู่ครับผม นี่ ไอ้เพลานี่ เดี๋ยวดูมีรูดไหม ยังนะ ยังไม่มีรูดครับ ยังใช้ได้ไง อีกยาวอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ โอ้โห แต่ยอมรับว่าทนจริงๆครับผม ตัวนี้ทนมาก ไม่แน่ใจว่ามากับรถหรือเปล่านะ แต่ทนมากครับ ทนจริงๆ เดิมทีเรานึกว่าชุดเพลาตัวนี้ขาดนะครับ มันเกิดอาการลั่นครับ มันลั่น <coughs> แต่มันลั่นกับชุด บายสีทางโน้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไหล่ครับผม ยังไงก็ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม รถดั้มเราวันนี้ก็จอดไปก่อนนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม ติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวมาชม การติดตั้งเจ้าชุดอุปกรณ์เฟืองท้ายของเจ้ารถดั้มคันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ